สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีเจ้ากู้คน มาปะกั๋นแหมแล้วเจ้า วันนี้ปู่พามาเก็บกระเทียมป่าเจ้า ป่าเก่าป่าเดิม ไปเลยเจ้า ดอยตี้เก็บกู้ปี๋อะเจ้า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเฮาจะไปเก็บเอาตังบนนู้นเจ้า
Ah, Upa, jetzt habe ich einen auf den Kopf getreten.
นี่กู้คน มันก็จะมีตั้งแต่นี่เลยเจ้า เต็มดอยเลยเจ้า ดอยทั้งดอยมีแต่กระเทียมป่าเจ้านี่ แต่เฮาจะไปเก็บเอาตังบนนู้นเจ้า ขึ้นไปแหม บรรยากาศป่าเจ้า แดดก็บ่ออก ตะกี้ปู่ขับรถมาน่ะ ฝนตกโตย นี่กู้คน เฮาขึ้นมาถึงตังบนแล้วเจ้า เนี่ย ไปไหนอ้าย เนาะ อยากถ่ายรูปโตย
Jetzt sind wir hier drinnen. Großen Bärlauchblätter.
งามเนาะกู้คนเนาะ นี่ เต็มดอยเลยเจ้า ดอยนี่ทั้งดอยกระเทียมป่าตังนั้นเลยเจ้า งาม กระเทียมป่าก็กลิ่นเหมือนกระเทียม เหมือนกุ้ยช่ายบ้านเฮาเลยเจ้า คล้ายกั๋นเลย นี่ เยียะกิ๋นได้หลายอย่างเจ้า เฮีย โอเค เฮีย เดี๋ยวเฮาจะเก็บตัดเนี่ยเจ้า งาม
Warte.
Hast du für jeden Leute eine?
เก็บกันเลยเจ้า เฮ้ งามก่ออ้าย เออ ชื่น ปูกับครอบครัวมักกิ๋นใบเจ้า
Aber schade, die Blüten sind noch ein bisschen klein, ne?
อือฮะ
Vielleicht letztes Jahr gehen wir vielleicht nach Ostern erst, oder?
อือฮึ อู้ พอตัดนี่ <laughs> ไอ้ลูกหมู เก็บลูกเก็บ โอ้ งาม ปูกับครอบครัวมักกิ๋นใบเจ้า <laughs> นี่ โอ้โห งาม มาเจ้ามา มาเก็บกระเทียมป่าตวยกั๋นเจ้า โอ้ ฝนมันตก ขอบคุณเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ผู้กู้คนตี้ติดต๋าม ตี้เข้ามารับชม ขอบคุณจ๊าดนักเน้อเจ้า ขอบคุณกู้ก๋ำลังใจ๋เลยเจ้า ขอบคุณทั้งยูทูบและเพจเฟซบุ๊ก กู้ผู้กู้คนเลยเจ้า โอ้ มีหอยตวย เก็บเอาใบใหญ่ๆ นะลูก เอางามๆ เก็บเอาแค่ปอกิ๋นเจ้า เก็บเอาบ่นัก เดี๋ยว คือดอกมันใหญ่กว่านี้ค่อยมาแหมเจ้า เนี่ย ตัดเอากำเดียว เต็มซ้าแล้ว เชิญนะ นักขนาดกู้คน บ่ฮู้จะเอาอันไหนดี เพราะกะงามงาม เลือกบ่ถูกเจ้า งาม เนี่ยดอกเจ้า ดอกก่ำลังมาเอี้ย
Lauf nicht so weit von mir, sonst kriegst du nur nasse Schuhe.
Mir bringt schon so langsam durch. Hier weiter abpflücken.
มาตังเพลูก อย่า เนี่ย ตัดนี่มันงาม
Und da macht da vom Korb schon voll. Ich helfe Supernat.
โอเค เอาใส่ไข่เหมือนเฮาทอดไข่ใส่ชะอมอะ แต่ใส่กระเทียมป่าเนี่ยลำ กิ๋นกับตำบะเต้ดก็ลำเจ้า เต็มซ่าแล้วกู้คน เนี่ย งามขนาด อยากหื้อบ้านเฮามีจาอี้เนาะเจ้าเนาะ ของฟรีบนดอย บางคนมักต๋อนตี้มันอ่อนๆ นะเจ้าเนาะ น้อยๆ แต่ปูนะมักกิ๋นใบ เนี่ยเอาไปจาอี้ปูก็ตัดก้านออกเจ้า เอาแต่กิ๋นแต่ใบ <laughs> เป๋นหนอนเจ้า หนอนกิ๋นแต่ใบ โอ้โห พ่อลูกจ้วยกั๋นเก็บ ตัดม่วนเลยเนาะ โอ้โห
Gewonnen, gewonnen.
<laughs>
Scheiße, was?
หื้อป๊าป๊าเก็บเจ้า
Oh, hier ist auch Eis drin. Hier ist auch Eis geregnet. So, unser Korb ist jetzt voll. Wir können wieder nach Hause fahren. Tschüss.
บ๊ายบายครับ ปะกั๋นคลิปหน้านะครับ
สวัสดีตวยลูก
สวัสดีครับ
โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาปิ๊กบ้านก่อนเจ้า เฮาเก็บเอาแค่ปอกิ๋นเจ้า ได้นักแล้ว เดี๋ยวปะกั๋นคลิปหน้าเน้อเจ้า สวัสดีเจ้า น้ำก็ยังใสเหมือนเดิมเจ้า แต่วันนี้เต็มเลย ผ่อกะ มองหันตังลุ่มเลยเจ้า ใสขนาด โอ๊ย
Scheiße. Wie ein Kind.
<laughs> โอ้ วันนี้น้ำนักขนาดเจ้า ใสเหมือนเดิม
Forelle auch schon gefunden, oder?
บ่ <laughs> เล่นอะหยังกั๋น เนี่ย ฝั่งนี้ก็มีเจ้า คือเต็มไปหมดเลยกระเทียมป่า ทั้งดอยเลยเจ้า รอบเลย บรรยากาศรอบๆ เจ้า ข้างตางก็มีเจ้า ตัดนี้ก็ใจ้เจ้า นี่ นี่ อ่ะ ผ่อกะ นั่น แถวบ้านปูดอยเนี่ยเจ้า นักตี้สุด ตี้มาเก็บกั๋นกู้ปี๋ก็คือดอยเนี่ยเจ้า นี่ก็กระเทียมป่าเจ้า โอ้โห เซาะอะหยังอ้าย <laughs> อะหยัง
Hohl, der Baum ist innen hohl. Nur noch die Rinde. Aber er lebt trotzdem noch.
นางว่าเก๊าไม้มันเป๋นรูอยู่ตัดก๋าง แต่มันยังบ่ต๋าย
Richtig drinne. Geh mal hin, vorne, weiter, mehr. Kannst du richtig reingucken.
โอ้
Ist ganz unten hohl.
เป๋นรูโบ๋เลยกู้คน แต่ยังบ่ต๋ายเจ้า เขาก็ ไป ดอกไม้งามเจ้าทุกคน เขาก็เต็มไปหมดเลย อยู่กับสนามหญ้า เฮ้ งามนะเจ้าเนาะ ดอกน้อยๆ เฮ้ เต็มไปหมดเจ้า